สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
วันนี้ พี่บอล อยู่ที่ร้านเราเองครับ SpiritToys เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะครับ Ichiban Kuji กัน แต่ตอนนี้บรรยากาศหน้าร้านครับ เดี๋ยวเราให้ดูก่อน โอ้โห
เดือด
ดูเดือดครับวันนี้นะครับวันนี้เราจะเปิด
วันนี้เราจะเปิดอะไรคะ
Dragon Ball ครับน้องหลิน ตอนนี้เรานะครับ กำลังจะมาเปิดนะครับ ตัวนี้เลย Dragon Ball ดาน เราเปิดคนละใบไหม
เอาคนละสองก่อนไหม
คนละใบเลย สับกัน
คนละใบมันไม่ค่อย โอ้โห พี่โบ
เนี่ยพี่โบใบหนึ่งก่อนเนี่ยง่ายๆหยิบมานี่ง่ายๆดูนะ
ถ้าเกิดจะมาอีกมันจะเกินไปแล้วนะ
ดูนะ
พี่โบ วันนี้ยังไง
F
F อะไร
F
เฮ้ย minifig
minifig
นู่น
อ่ะ
อันนี้เป็นยังไงคะพี่โบ
อันนี้ก็ถือว่าดวงลองๆครับแบบ
ได้ F ได้
F ได้ครับ F ได้
F มัน
คนเรามี
มีกี่แบบคะ
ผลงานนะครับคอยดูนะครับคนเรามี
โอ้โหเปิดให้ได้แค่ F บอกมีผลงาน เดี๋ยวมาดูหลิน
อ่ะหลินเปิดก่อนเลยมา
ขอสองใบนะ
หลินลองดูนะว่ากี่ใบกี่ใบคาดหวัง
สองใบเบาๆ
ไหนลองดูซิ
ไม่คาดหวังอะไรมาก คนเราถ้าเกิดไม่คาดหวังอะไรของดีๆมันจะมาเนาะ
จริงเหรอ
จริงเด้วสองใบนี้เลย นี่ดู เขาเปิดกันอย่างนี้ หนึ่ง สอง โป๊ะ ล่างสุดเลยนี่วะ
ไอเป็นรูปนี่ไง
อ๋อ
เลือกให้เลย
โหไปอยู่นู่นเลย
นี่ไงหลินรูปนี้อ่ะ
เฮ้ย ของหลินใหญ่กว่าของพี่โบอ่ะ
นี่โชว์รูป
โทษที
ภูมิใจอ่ะแค่เนี้ย
ไม่ภูมิใจ ขออีกใบหนึ่งได้ไหม
ได้ ถู
จี
จี
แผ่นรองแก้ว
เนี่ยดึงมาเลยใบหนึ่ง
ลองจากพี่โบ เอารางวัลใหญ่ให้มันจบไปดิพี่โบ มันเหลืออีกเยอะเลยอ่ะ จบไป
ช่วงนี้ดวงพี่โบมาเว้ยดู
มาเลย มาเละมาเละ
เฮ้ยจี
มาเล่มาเล่มาเล่
เล
จีเป็นแผ่นรองแก้วค่ะ
แก้วโอ้ ย เอาอีกรางวัลหนึ่ง
ขอสุดๆ ให้พี่โบไปเลยอ่ะ เปิดมา 3 2
ไอ
ไอ
โอ้โห ไม่ได้รางวัลใหญ่เราต้องอะไรครับน้องหลิน
จับค่ะ
จับพี่โบก่อนนะใบเดียวพอจบไปพี่ชอบใบเดียวจบ สูตรพี่ใบเดียวได้
1 2
เอ้ย
F
F
Figure
Figure
ตัวเล็กต้องได้บ้างดิเฮ้ย
ใบหนึ่งเลยหลิน
สองใบได้ปะ
เอามาพี่ถือให้
ขอ
ไหนขอดูหน่อยดิโอ้โหไหนจิบเลยสองใบเลยหลินมาใจ
สองใบ มาใจใจมาเปิดมาโป๊ะ
ไอ
ไอทำไมมันเดจาวูวะอ่ะสลับกับพี่โบแล้วเป็นหลินดีกว่า
พี่โบเปิด
รู้สึกไม่อยากให้มันเดจาวูอ่ะ
อยู่ๆโยนดวงไว้พี่อ่ะพี่เปิดนะ
เอ้ยพี่โบเปิดอันอื่นสิอย่าเอาอันนี้
เอาเนี่ยแหละเอาเนี่ย เอาเนี่ยแหละหลินเลือกละ
อันนี้ใบ เอ๊ะ เดี๋ยวเมื่อกี้นี่หลินให้พี่โบอ่ะ เมื่อกี้หลินให้พี่โบอ่ะ
นี่ดูอยู่ๆหลินบอกไม่เอาพี่โบเลือกหยิบเองของหลินเลยหลินไม่เปิด
ตอนแรกรู้ว่าเราหลินให้พี่โบอยู่อันอื่นแล้ว
ผลงาน
ผลงานหลิ
สวยๆไม่เกี่ยวหลินบอกไป
นให้พี่โบเปิดอะกลัวไม่ได้
ก็หลินบอกไม่เปิดพี่ก็หยิบมาเอาพี่เปิดของหลินไง
กลัวมันเดจาวู
เอ๊
ของหลิ
ไม่เกี่ยวก็หลินบอกไม่เอาพี่ก็หยิบให้ไงพี่ก็เอา
น เอาเป็นว่าเหลือกี่ใบอ่ะเดี๋ยวหลิน
ไงดูแล้วเป็นของพี่โบ ว้ายโคตรฮาเลย ล่ะสองใบเอาน้องหลินพี่ให้หมดเลย
หลินเองแล้วโหเมื่อกี้หลิน
หลินสองใบหลินสองใบ
หนูทำหน้า
สองใบ
ต้องมั่นใจตัวเองซะหน่อย
อ่ะทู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  จี
แก้ว
แก้ว
เฮ้ยแก้วเพิ่งมาได้น้อยอ่ะ หนึ่งสองช่ำ
F minifigure อะไรเลือกมา
จริงๆหลินควรจะได้รางวัลใหญ่
ไม่เกี่ยว ไม่ก็หลินไม่เอาไงพี่โบก็หยิบมาให้ไง
จริงๆมันคือผลงานของหลินเว้ย
ไม่เกี่ยวเลยหลินน่ะ
ไปจบ
ได้แล้วครับรางวัลเอจ้า คนเราอ่ะดวงมันจะดีก็คือจะดีเว้ยคือเรามั่นใจในตัวเราพี่ยังมั่นใจเลยว่าอันนี้น่าจะได้พี่ก็เลยหยิบ หลินไม่มั่นใจเองเห็นไหมครับผมบอกแล้วทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ใจดวงครับ ดวงมันดีก็คือดีครับคลิปนี้แค่นี้พอ ฉกของหลินหยิบได้จบไม่เอาโยนทิ้งมาพี่โบเอาเอง นี่ครับได้เลยครับแต่น่าจะเป็นผลงานหลินกลับกลายเป็นผลงานพี่โบแทน
แม่
วันนี้ก็ประมาณนี้หลินไม่มีผลงานนะครับวันนี้ช่วงนี้ดวงหลินไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะอ่ะ
ค่ะเฮ้ยตอนนี้นะคะ YouTube เราจะถึง100,000 sub แล้วนะคะ ไปร่วมเฉลิมฉลองกับเราใน Facebook นะ ไปกดถูกใจกันไว้เลย เรามีแจกของบึ้มๆแน่นอน
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเรามี TikTok กันนะครับไฮ้ไลท์อะไรต่างๆจะอยู่ใน
เย
TikTok นะครับ
ค่ะผม
และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe
ติดตามพวกเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
และอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับว่าอยากให้เราทำอะไรเปิดอะไรทำอะไรที่ไหนยังไงเขียนมา
ครับผม
เดี๋ยวมีโอกาสจะไปทำให้โอเคนะครับวันนี้ประมาณนี้ละกันตอนหน้าเป็นอะไรมาเจอกันสวัสดีขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย
บาย